อีกหนึ่งตัวเลือกในแดนกลางของทีมชาติไทย กันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร หลังจากที่กันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับต้นสังกัดอย่างราชบุรี เอฟ ซี โดยเฉพาะในเลกที่สองนี้ เจ้าตัวเป็นกองกำลังช่วยให้ราชบุรีไม่แพ้ใครในเลกที่สองด้วยเอาชนะไปสามนัดและเสมอสามนัดจากทั้งหมดหกนัดพาราชบุรีขยับขึ้นมาอยู่ลำดับที่เจ็ดของตารางซึ่งจากฟอร์มอันยอดเยี่ยมของเจ้าตัวทำให้มีโอกาสที่จะเห็นธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกลับมาในนามทีมชาติไทยอีกครั้งหลังห่างเหินนานกว่าสี่ปี ติดน่องส่องสนามขอพาติดน่องไปส่องกับกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร ธนวัฒน์เป็นนักเตะสายเลือดไทยแท้ๆโดยมีภูมิลำเนาเป็นชาวอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีจนอายุได้หกขวบได้ย้ายตามคุณแม่ไปใช้ชีวิตที่ประเทศฝรั่งเศสและได้ไปเข้าโรงเรียนสอนฟุตบอลที่ชื่อว่า อาร์ เอส นอยเคิร์สจนฟอร์มการเล่นไปเข้าตาของแมวมองของสโมสรน้องซี่และเมื่ออายุได้สิบสามปีเจ้าตัวก็ถูกดึงเข้าสู่อะคาเดมี่ของสโมสรน้องซี่และด้วยบุคลิกภาพความเป็นผู้นำของธนวัฒน์ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากโค้ชให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมและจากนั้นธนวัฒน์ก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับทีมอะคาเดมี่ของสโมสรน้องซี่ประกอบกับเจ้าตัวได้มาใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศสตั้งแต่เด็กทำให้ได้รับสัญชาติฝรั่งเศสจึงถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสในรุ่นอายุไม่เกินสิบหกปีและรุ่นอายุไม่เกินสิบเจ็ดปีตามลำดับจนในปี สองพันยี่สิบ เจ้าตัวได้ย้ายไปร่วมสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งได้ลงเล่นในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีให้กับจิ้งจอกสยามและก็ทำผลงานได้เข้าตาสตาฟโค้ชจนถูกแบรนดัน โรเจอร์กุนซือใหญ่ของเลสเตอร์ในขณะนั้นดันขึ้นมาซ้อมกับชุดใหญ่ในวัยเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีและหลังจากนั้นในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ธนวัฒน์ก็ขยับขึ้นมามีรายชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองซึ่งถือได้ว่าเป็นคนไทยคนแรกที่มีชื่ออยู่ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษจึงถูกคาดหวังว่าจะเป็นอนาคตของทีมชาติไทยรวมทั้งเป็นอนาคตของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ และในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ธนวัฒน์ถูกอากิระนิชิโนะเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในรายการฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกที่ทีมชาติไทยเสมอกับทีมชาติอินโดนีเซียไป สองประตูต่อสองและถัดมาในเดือนตุลาคมเจ้าตัวก็ถูกโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะเรียกติดทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในรายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลียเป็นเจ้าภาพและก็ได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมพาทีมชาติไทยผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถานได้สำเร็จและในเดือนธันวาคมปีเดียวกันธนวัฒน์ก็ถูกมาโน่โพกิ้งเรียกติดทีมชาติไทยชุดใหญ่และพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์อาเซียนคัพ สองพัน ยี่สิบ และจากฟอร์มการเล่นที่กำลังไปได้ดีทั้งในนามทีมชาติและกับต้นสังกัดเจ้าตัวกับโชคร้ายเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกต้องพักยาวกว่าหนึ่งปีประกอบกับสัญญาของเจ้าตัวกับเลสเตอร์ซิตี้ได้หมดลงหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม และในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดที่เสี่ยงคว้าตัวกันธนวัฒน์เข้ามาร่วมทีมซึ่งณเวลานั้นเจ้าตัวไม่สามารถลงสนามได้แน่ๆในตลอดระยะเวลาเลกแรกแต่เมืองทองก็มองว่าหากเจ้าตัวสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาได้เขาจะกลับมาเป็นธนวัฒน์คนเดิมและเมื่อเข้าสู่เลกที่สองในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ เจ้าตัวก็สามารถกลับมาลงสนามให้กับเมืองทองยูไนเต็ดได้ซึ่งเป็นการกลับมาลงสนามในรอบ สิบเจ็ด เดือนและตลอดครึ่งฤดูกาลหลังเจ้าตัวลงสนามช่วยเมืองทองรวมทุกรายการไป สิบแปด นัดและทำไป สอง ประตูกับ สอง แอสซิสต์ซึ่งเป็นส่วนสำคัญพาเมืองทองยูไนเต็ดจบอันดับที่ ห้า ของตารางพร้อมเข้าชิงฟุตบอลลีโวคัพอีกด้วยแต่น่าเสียดายหลังจบฤดูกาลได้ยกเลิกสัญญากับเมืองทองยูไนเต็ดทำให้มีหลายทีมรุมจีบเจ้าตัวทั้งในไทยลีกและลีกเดอฝรั่งเศสรวมทั้งเจลีกสองอีกด้วยแต่เจ้าตัวอยากที่จะเรียกความมั่นใจด้วยการได้ลงเล่นสม่ำเสมอก่อนเพราะเจ้าตัวเพิ่งหายเจ็บกลับมาจึงตัดสินใจเลือกค้าแข้งในไทยลีกต่อและเซ็นสัญญากับราชันมังกรราชบุรี เอฟ ซี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า และเจ้าตัวก็เป็นกำลังหลักของราชบุรีซึ่งลงเล่นร่วมกับตัวเก๋าอย่างจักรพันธ์แก้วพรหมในแดนกลางได้อย่างลงตัวโดยมีกฤษณนนท์ศรีสุวรรณรับผิดชอบในเกมรับโดยเฉพาะในเลกที่สอง หกนัดแรกราชบุรียังไม่แพ้ใครโดยชนะไปสามนัดและเสมอไปสามนัดซึ่งธนวัฒน์อยู่ในสนามครบ เก้าสิบ นาทีมากถึง ห้า นัดโดยมีแค่นัดที่บุกไปชนะ บี จี ปทุม สอง ประตูต่อหนึ่งเจ้าตัวถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ แปดสิบ ซึ่งนั่นหมายความว่าร่างกายของธนวัฒน์กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโดยเฉพาะนัดที่เปิดบ้านเสมอกับลำพูนวอริเออร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นซึ่งจ่ายบอลสำเร็จ เจ็ดสิบหก ครั้งจาก แปดสิบ ครั้งและเรียกฟาวล์ได้อีก สาม ครั้งรวมทั้งยิงเข้ากรอบไป สอง ครั้งและยิงเป็นประตูไป หนึ่ง ประตูทำให้มีโอกาสที่จะเห็นธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกลับมาในนามทีมชาติไทยอีกครั้งในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมที่จะถึงนี้ แล้วทุกท่านล่ะครับคิดว่าธนวัฒน์พร้อมหรือยังสำหรับทีมชาติไทย ติดน่องส่องสนามขอขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ